แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิว Honda Rebel 500 ปี 2025 ในรูปแบบภาษาไทยความยาวประมาณ 2,000 ตัวอักษร เตรียมพบกับ Honda Rebel 500 ปี 2025 รถมอเตอร์ไซค์ที่ยังคงยืนหนึ่งในเรื่องของดีไซน์คลาสสิกผสมผสานกับสมรรถนะสมัยใหม่อย่างลงตัว Rebel 500 เป็นที่รู้จักในฐานะรถครุยเซอร์ที่เข้าถึงง่าย และในรุ่นปี 2025 นี้ Honda ได้พัฒนาให้ทั้งรูปลักษณ์และความสะดวกสบายยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดัน เฟรมเตี้ยเส้นสายตัวรถเรียบง่ายพร้อมสีด้านที่ทันสมัยไฟหน้าทรงกลมแบบเลดและเครื่องยนต์สีดำด้านทั้งหมด ให้ความรู้สึกเท่และทันสมัยในสไตล์วินเทจ จากตำแหน่งผู้ขับขี่ Rebel 500 ยังคงเน้นความเรียบง่ายแต่ดูดี มาตรวัดแบบดิจิทัล LCD แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันและข้อมูลอื่นๆท่านั่งได้รับการออกแบบให้ผ่อนคลาย ด้วยตำแหน่งพักเท้าที่วางไปด้านหน้าและแฮนด์ที่กว้าง นั่งขี่สบายทั้งในเมืองและทางไกล เบาะนั่งรุ่นใหม่ปี 2025 นุ่มขึ้นรองรับแรงกดได้ดีกว่าเดิมและยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกครบ ทั้งกระเป๋าข้างชิลบังลมและเบาะแต่ง ภายใต้ความเท่นั้น Rebel 500 ใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 471 ซีซี ให้กำลังประมาณ 47 แรงม้าขับขี่ลื่นไหลและตอบสนองดีระบบเกียร์ 6 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำพร้อมคลัตช์สลิปเปอร์ช่วยลดแรงดีดตอน change เกียร์ลงอย่างรวดเร็ว ช่วงล่างยังมั่นคงด้วยโช้คหลังที่ปรับระดับได้ และโช้คหน้าที่ให้ระยะยุบกำลังดี เหมาะกับทั้งถนนในเมืองและทางหลวง ราคาของ Honda Rebel 500 ปี 2025 เริ่มต้นประมาณ 239,000 บาทในไทยรุ่นที่มี ABS อาจเพิ่มราคาขึ้นเล็กน้อยสำหรับใครที่กำลังมองหารถครุยเซอร์ที่ทั้งเท่ ขี่ง่ายและราคาเข้าถึงได้ Rebel 500 คือคำตอบที่ใช่มันไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์แต่มันคืออิสระที่คุณขับได้ อยากให้แปลเป็นแบบพูดในสไตล์ YouTube อีกไหม